ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านท่าศิลานะครับ อำเภอโนนสังครับตำบลบ้านค้ออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวนะครับ มื้อนี้ก็สภาพกับฝนตกนะครับพยากรณ์อากาศ แม่นครับครับ บอกว่าฝนที่ตกช่วงวันที่สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ฝนก็มาตามนัดครับพี่น้อง ตกอีหลีครับแม่นครับพยากรณ์อากาศ แต่ว่ามื้อนี้ก็ดีที่ว่ามันบ่มีลมนะครับอันนี้ก็ ตกผมออกมาจากทาง มันก็ตกมาแต่กุดูนะครับผมออกมาทางกุดูเนาะ อันนี้ก็ติดขามภูครับเนี่ยเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับ ฝนก็ตก ตอนนี้ก็ยังรินอยู่เนาะครับมันตกก่อนหน้านี้แล้วเนาะครับตกแห้งน้ำก็รู้สึกว่ามันโหงมันขังนะครับต้องขังทางครับ แม่นแห้งครับอันนี้ก็ที่ขามเขาเนาะครับในทางขามเขา ขามเขาขาดครับผม อุทยานแห่งชาติเนาะครับ ภูเก่าภูพานคำนะครับ ช่วงนี้ก็ ใส่รถก็ต้องระมัดระวังเนาะครับเพราะว่าฝนใหม่เนาะครับถนนมันก็ยังลื่นอยู่ครับผม ครับเบิ่งสภาพอากาศครับ หมอกควัน ไอ ความร้อนมันขึ้นจากไอ้ภูเขาเนาะครับ ฝนตกใหม่ครับ ก็ถือว่า ตกแห้งเติบครับก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็ยังมีลิ่นลิ่นอยู่เนาะครับ อันนี้เราก็เริ่มขึ้นขึ้นเขาแล้วครับนี่ ครับบรรยากาศสองข้างทางครับผม น้ำก็ยังไหลอยู่ครับนี่ เพิ่นพยากรณ์อากาศไว้ว่า มันก็สิตกนี่เนาะครับสองสามมื้อไปนี้ล่ะแล้วก็สิมี อากาศเนาะครับ อากาศก็สิลดลดลงนะครับ ลดลงฉับพลันเนาะครับ เพิ่นว่าสิหนาวว่าซั่น หนาวใส่ร้อนนะครับหนาวใส่หน้าร้อน ภูมิอากาศมันก็เปลี่ยนไปเนาะครับบ่คือเก่าแล้วคันสมัยแต่กี้ก็ ว่าร้อนก็ร้อนไปเลยเนาะครับ อันนี้ก็ยัง ร้อนร้อนก็ยัง มามีหนาวครับ ปานว่าอยู่ต่างประเทศเนาะครับนี่ เบิ่งครับสภาพฝนครับ อันนี้ก็ข้ามเนินแรกมาแล้วครับอันนี้ก็สิเป็นที่ทำการอุทยานเนาะครับ ผู้ใดสิขึ้นสกายวอล์กก็ต้องมา ขึ้น ขึ้นอยู่ขวามือเรานี่เนาะครับเอารถลงมาจอดได้นะครับ ที่ไป ที่จะไปขึ้นภูแอ่งสกายวอล์กเนาะครับ ก็สิมาเที่ยวเนาะครับ ก็ตัวผมเองก็บ่เคยมาหรอก น้ำก็ยังมีไหลครับน้ำ น้ำมันไหลทางครับยังขังนะครับ แสดงว่าอยู่นี่ฝนแห้งครับ โอ้นะ เห็นไหมครับโอ้ ปล่อยไปครับบ่ได้ไปแห้งบ่ได้ครับ นะครับสิขึ้นโอ้น้ำไหมครับ โอ้ โอ้เมืองน้ำครับคุณนะ เออ นี่ขึ้นเขาแล้วครับนี่ น้ำก็ยังตาดลงมาอยู่ครับ ดีว่ามันบ่มีลมครับ ลมบ่แห้ง อันนี้ก็สิอึ้งก็สิว่าครับตกแห้งป่านนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังมีลมอยู่เลยครับคุณนะ ไปแห้งบ่ได้ครับอันตราย ใส่เกียร์ต่ำเนาะ เบิ่งน้ำยังไหลอยู่ครับ นี่ครับก็สิบิดแล้วครับ บิดทางขึ้นแล้วก็สิลงแล้วครับบัดนี้สกายวอล์กก็สร้างไหมยังบ่ปรับปรุงยัง ครับเป็นไงครับ งามบ่ แต่ว่าลมแห้งนะครับพุ่นนะโอ้ตาย้านอยู่ คันมันลมเฮาก็บ่ควรขับเนาะครับ อันนี้มันจำเป็นครับก็เลยได้มาเนาะครับผม ครับก็โค้งครับเส้นนี้ ก็ทางก็บ่ได้ถือว่าสั้นมากครับคันผู้ใดเคยเที่ยวก็สิรู้เนาะครับทางเส้นนี้ สิบ่สั้นคือเขาช่องช้างนะครับโอ้ยเบิ่งพี่น้องพุ่นนะฝนนะ โอ้ยเบิ่งครับพุ่นนะฝนนะ มืดตึ๊บ เบิ่งพุ่นนะทางหน้าเฮาครับ แม่นอีหลีเนาะครับพยากรณ์อากาศนี่ อันนี้ที่เขาเขตอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับนี่ฟังทางนี้ครับผม นี่ครับน้ำก็ ไหลลงมาสินะครับ ถือว่าหนักอยู่ฝนนี่ พอให้มันชุ่มชื้นเนาะครับ มันแห้งมันแล้งมันร้อนโพดนะ อากาศมันร้อนเกินเนาะ ก็ดีอยู่ครับงวดนี้ฝนมาได้ฝนครับบ่มีลมครับ ไปรถก็ต้องระมัดระวังเนาะครับผม เพราะว่าฝนตกใหม่มันก็ดีถนนมันสิลื่นเนาะครับผม แห้งครับพี่น้องเอ้ยฟังทางเขื่อนอุบลรัตน์อะ เบิ่งน้ำนะครับบนสองฝั่งทางพุ่นนะ โอ้สิได้กินเรื่องแล้วเนาะบัดนี้ เบิ่งแหน่ ตะวันเด้บ้านผมตกค่อยๆหนึ่ง นี่ถือว่าตกแห้งคักเด้นี่ นะ ฮอดแยก อันนี้เขาจะเขาได้เลี้ยวขวานะครับเขาทางเขาจะไปขอนแก่นนะครับ มืดปึ๊บ เอาพี่น้องกันนะฝนนะ ในเมืองบ่รู้ว่าเป็นจังไดเนาะครับ เดี๋ยวไปในเมืองก็ต้องมืดๆอยู่ก็สิบ่ตกคือกันนี่บ่ แต่ในเมืองตกนี่ก็ รถติดเนาะครับอ่าฮู้กันอยู่ นะครับพุ่นนะ แม่นอีหลี ที่ว่าทางบ้านบ่แห้งจังซี่ครับ บ้านผมพอลิ่นๆนี่แหละครับ อันนี้ตกแห้งคักอยู่นะโอ้ หนักคัก ดีว่าอันบ่มีบักเห็บเนาะบ่มีลมมีบักเห็บ ผมก็ย้านอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ถนนบ่ค่อยดีเนาะ ครับ น้ำมันขังน้ำไหลทางเนาะ ทางมันเป็นหลุมเป็นแอ่งครับ ซุ่มเย็นแล้วครับอันนี้ฝนตกแล้วครับ โอ้ยเบิ่งครับพุ่นน่ะฝนนะ มืดตึ๊บ เบิ่งพุ่นน่ะทางหน้าเฮาครับ แม่นอีหลีเนาะครับพยากรณ์อากาศนี่ อันนี้ที่เขาเขตอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับนี่ฟังทางนี้ครับผม